สวัสดีครับวันนี้หมารวยภาพมาตามในทางของน้ำเมา เรื่องรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับมีเรื่องแปลกพี่น้องนะครับเรื่องน้ำเมา ให้ตรงกับเลขแม่ปันไปเลขสามตัวคือกันเอาลองไปติดตามว่า แม่ปันฝันเกี่ยวพ่อเมาพ่อเมาก็บอกเลขตรงกันอีกเป็นไปได้จังไดลองไปติดตามครับ จบยังยังเมาด้วยเนี่ย
แม่ข่อยก็ทายแล้ว
จบร้องเพลงเลยเนี่ย
ทายไปยังเมา ได้ไปหาหน้ามา เออซ้ำนั่นน่ะ
อันนะครับน้ำเมาคนพิเศษเพิ่น มาแต่เช้าเด้อเนี่ยอารมณ์ดีดีร้องเพลง เป็นเพลงมันได้ร้องมันธรรมดาเด้อ นะครับ แต่ว่าใกล้เลขไทยเราก็เลยสิขอของสุดท้ายเราเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ สำหรับน้ำเมาคนพิเศษเนาะ ไปใส่มานะน้ำเมา
มาจะได้บ้าน
แต่ในบ้านวะ
เออมาแต่น้ำ
มันได้โดบยังเด้อเนี่ย
ไปในบ้านไปกินกาแฟ
โดบยังนี่โดบกาแฟเอ็มร้อยเอ็มร้อยเปิดตัว
เออเรียบร้อย เรียบร้อย
เอ็มเอ็มร้อยฟ้าเปิดหรือเอ็มร้อยอีหลี
เออเรียบร้อย
เอ็มร้อยอีหลี
อืม
มันเอ็มร้อยฟ้าเปิดตัว บางคนสงสัยนะอีหยังคือเอ็มร้อยฟ้าเปิดนะเอ็มร้อยฟ้าเปิดก็คือเหล้าขาว
เออ เอาเพื่อนไป
เอ็มร้อยแท้วะ
เออ
เอ็มร้อยแท้ดอกครับเพราะผมมีกินเนาะ แล้วกินได้เอ็มร้อยสินะครับ อืม มื้อนี้รัฐบาลไทยสอกได้ยังมามื้อเนี่ย
ฮะ
มื้อเลขไทยสอกแล้ว
นี่ใครสิบอก
แล้วมาเอาเลขน้ำพอเมาเลยละใหญ่ตัวใดของมันเนี่ย
บ่มันตัวเก่าบ่เฮือน ห้า สามสองกับ ห้าเจ็ดสองนะ
ห้าสามสอง
เออห้าสองห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
เออห้าสองห้าเจ็ดสอง
อืม
คือสองหลักเลยสามตัวหกตัว
เอาไทยว่านเนาะ
สองหลักหกตัวเหรอ
ฮะ
หลักร้อย
เขาหลักร้อยนะเขาเดือนเนี่ย
หน่วยสิบร้อยเนี่ยสามตัว
โอ้เพิ่นบอกเลขลาวอันเมื่อวานนี่จน บ่ทายแต่ว่า เอาเจ็ด
เออเหลือห้า
เดือนห้องเดือนยังเดือนนี้เหรอ
นี่เดือนตุลาเดี๋ยวเดือนกันยา
เดือน กันยา กันยา
กันยาเจ้
ไม่บอกตุลาได้เนี่ย
กันยา
นี่ที่ สิบสี่สิบห้าสิบหกมือ เรียกว่าวันที่สิบหก
เลขออกวันที่หนึ่งนะเถอะ
ที่หนึ่งจริง
อืม
อืม
เห็นบ่
แม่นตัวมื้ออื่นนี่แหล้วยายเมา
อืมอืม
กันยากับตุลาก็
กันยา
กันยานั้น
ห้าสามสองมันวะ
เออ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าสามสองห้าเจ็ดสอง
เด็กไทยเนาะ
เอาตัวเจ็ดสองก็ได้คือเสียวสามสองก็ได้
อืม
สามสองเจ็ดสอง อันของบ่ตัว ตัวหานั่น หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
มึงมองขึ้นหลัก
นี่หลักร้อยมีสองหลัก
ตัวได้ก็เชียวกว่า
เจ็ดสองกับสามสองนี่นะ ห้าสามสองห้าเจ็ดสอง
อืม
เอาเยอะย่อเอาเจ็ดสองห้าสองโอ้เจ็ดสองกับสามสอง
เออ หาสองมากบ่
เออ เจ็ดสองครับ
เอาสี่ตัวใดก็เอา
เออ
สี่ตัวสี่ตัวใด
เจ็ดสองกับสามสองพัน
เจ็ดสอง สามสอง
อืมตัวมัก
อันวงไว้นี่
เออเออถือแล้ววะ
เจ็ดสองกับสามสอง
ถือแล้วเนาะตัวเด่นเนาะ
เออ
เจ็ดสองสามสองเด้อนำมาว่า
คือมันจะออกแล้วว่า
เป็นยังคือมาบอก คือมาบอกตั้งวันมันไม่ถือเลขเล่า
เออ
มันเข้าเลขเล่ากัน
มันออกเลขเล่าเจ็ดสองเอาตัวไม่ได้ปะ
มันจะออกมือนี่จริงเลย
แม่น
เลขเล่าออกเจ็ดสองเนาะอ๋อแถมตัวหนึ่งนี่มันออกเจ็ดสองวันเลขเล่า แต่อะไรอีกตัวหนึ่ง
มันออกมันไม่ออกเลยจี
มันออกเจ็ดสองเล่าวันมันขึ้นเนี่ย
ถือว่าเนี่ยเจ็ดสอง
มันขึ้นเนี่ยเออมันออกแล้วเจ็ดสอง
เจ็ดสองออกแล้ว
เอาตัวไหนอีกตัวหนึ่งมาสั่น
ซื้อว่าเจ็ดสองวัน
ไว้ซื้อแล้วเจ้าผู้บอกวันเนี่ย
ก็บอกนี่แหละก็บอกหาสามสองกับหาเจ็ดสอง
บอกวันคือบอกเขาเนี่ยเจ็ดสองวันน่ะ เขาจะได้ซื้อ
วัน วันไม่ได้บอกเลย
เฮ้ยบอกเขาไม่ได้แล้ว
ตัวคนเลย แบกงานไม่ได้มา
นี่ตัวไหนอีกวะแท่นวะเจ็ดสองแท่นเจ็ดสองวะ
เจ็ดสองหลอกวันมา
เออออกเลขเล่าเอาเลขไทยป่ะเนี่ย
สามสองนี่
เออสามสอง
สามสอง
เหลือสามสองป่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวสามสอง
เอาเหลือสามสองด้วยพี่น้อง
สามสอง
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่ง
สามสองครับเออ สองสองก็อีกละ
สองสอง
ฮะ
เอาสองสองนั่น
โอ้เบิ้ลกันสองสองวะ
ว่าสามสองสองสอง
อืม ขอว่าปูหน่อยวะ
สามสองสองสอง
สองสองตัวกันวะ
เลขมือนั่นปะ
เออ
เลขว่ามือ
เลขไทยได้เบิ้ล
เลขว่ามือ
เด็กเด็กไทยเอ็น
เออ
มือที่ที่มือที่หนึ่งที่มือ
วันที่หนึ่งแม่น
วันที่หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลา
เอ็นแล้ววันที่หนึ่ง
ซื้อตัวไหนเอาได้เงินไอ้ซื้อ ซื้อตัวไหนได้เงินเอาเอาฟังนะ
เอ้กัน
ซื้อตัวไหนที่ได้เงินแถมเงินน่ะ
เออสามสองกับสองสอง
โอ้ ไอ้เดี๋ยวมีตี
เพื่อจะเอาตัวไหน
สามสองสองสอง
สองสองกับสามสองวะ
สามสองกับสองสองเด้อเนาะเจ็ดสองเอาแล้วก็ว่าเนี่ยว่าเราไทยก็ได้ที่เขา
ที่สองออกของบ้าน
อืม
เอาสามสองกับสองสอง
เนาะ
โอ้
มีห้องโชว์จ้ะ อ่านำมาพิเศษให้มาเด้อนะครับรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายเนาะ ห้าสามสองห้าเจ็ดสองเด้อนะครับ ก็เลยถามเราโอ้ยกูบอกตะวันมันจะได้เรื่องเล่าสั่นเนาะ อืม ก็เลยตัดให้เป็นสามห้านะครับห้าสามห้าสอง
เจ็ดสองถือว่าวัน
ว่าถือกันวะ เจ็ดเออว่าบอกไว้ว่าน่ะ
ไม่เชื่อ
เจ็ดสองสองสองห้าเจ็ด
คือว่ามันออกเจ็ดสองเนี่ย
สามสองด้วยนะครับ
มันออกสองเจ็ดเลขเล่าออกแล้วผมว่า
ออกเจ็ด
แม่น
เดี๋ยวเล่าแล้ว
ออกเลขเล่าแม่น
เจ็ดเล่าออกเจ็ด
ตามนี้นะครับน้องเมาบอกแล้วหาสามสอง
เจ็ดสองไม่ถือมันออกสองเจ็ดเนาะ
หาเจ็ดสองเนาะ เลขสามตัวก็ตัดได้หาสามหาสองเจ็ดสอง สองสองหาเจ็ดสามสองด้วยนะครับจะบอกดูดูพี่น้องสามสอง นะครับกับสองสองเนี่ยละ เป็นแนวทางนำเอาคนสุดท้ายเด้อนะครับ เอามาฝากมาตอนเนาะ อืม ก็ถือว่าตัว ตัวสุดท้ายแล้วล่ะ ส่วนวันนี้เราบอกจะเถียง
เฮ้ยยักสามตัววะ
ไม่
ว้าย
หลายแล้วพ่อ
สามตัวมัน
<laughs>
เรียนนานไหม
ฮะ
ที่เรียนนา
ของเดียนาล่วงหนาเลยเจ้
โอ้เดือนหน้าก็เสียไม่จ้ะ
เรียนนาเขาวะ
ตัวไหนตัวหนาเอาล่วงหนา
ที่ให้ล่วงหน้า
ลงนา ตัวอะไรนี่
เอฟ ซี สิลืมยังให้ไว้หลายล่วงหน้าล่วงหน้าเดี๋ยวจังเอาไหม
นี่ฮอดล่วงหนาไหมโอ้แน่นอนเลย
เออเดี๋ยวจึงเอาก็ได้หรอก
แม่นสิมาล่วงหน้าจังได๋
เดี๋ยวมันออกกันจึงเอาไป
เออ เอาดอกกันเอาไว้เนาะ
แม่นให้มันออกกันจังเอาไหม
มันออกจะเห็นไหม
ให้ล่วงหน้าแล้วก็
ให้ล่วงหนาเลยพ่อหมอ
สองสองสามสองเนี่ยมันเกี่ยว
โอ้ครับ
นี่โอ้ เอฟ ซี โชคดีนะเมา
เออ
เอฟ ซี ถือนี่เมาก็สิได้เงินซื้อกาแฟตัว
อืม
สิไปไสมื้อนี้
เออนั่นไม่ย่อยครับนี่เดียว
<laughs> นี่พี่น้องเลี้ยงพี่เลี้ยงแปลกเกิดขึ้น
ว่าโอ้ยแม่ใหญ่เป็นบอกกับแม่ใหญ่ปานเขากัน
มีปันฝันว่านำมามาบอกเลยสามห้าสอง
เข้าเข้ากันสิ
หาทำแล้วก็ต้นละครั้งนี้แล้ว
สามศูนย์
เดียวกันเอ้า
เอามาบอกด้วยนะ
สี่ห้า
ตั้งนะ
ห้าสามสอง
เอา
อันเดียวกัน
เอา เอาเอาพี่น้อง
อันเดียว
มีปันฝันว่านำมามาบอกเพิ่นหาสามสอง
เออ
ตรงกันนี่หลีพี่น้องเอ้ย
ก็เพิ่นบอกว่า
เอาคือว่าจะเงินเถอะ
แค่ก็ไม่ปันติเนี่ย
มีปันฝันว่าจะไปบอกเพิ่นไหม
ไม่ปัน
เพิ่นฝันว่าเจ้าไปบอกเพิ่นในความฝันน่ะนะ
เออ
ฝันว่าสิแม่นพ่อใหญ่เมาตัวเพิ่นน่ะ มันก็เข้ากันกัน
พี่แล้วก็ พี่บ้า
แม่นวะ
พี่บ้า
พี่บ้ารอด
ได้ฝัน
ผีบ้าหลอกไม่ได้หลอกผีบ้าบอกนั่นว่า
พี่บ้าบอก
พี่บ้า
ได้ฝันฝันว่าพี่บ้ามาบอกเลข
เฮ้ปันว่า เออเพิ่นฝันว่าพ่อเมาไปบอกเพิ่น
เออ
เออ
เป็นปันเห็นดิ
เออฝันเห็นเจ้าไปบอกเพิ่น
เออเพิ่นฝันเห็น
หาสามสอง
หาสามสองเจ้าบอกตัวไหนหันเนี่ย
มันเข้ากันเป๊ะเลย
แต่ว่างี้นะบอกหาสามสองนี่นะ
เข้ากันเป๊ะเลยยัง
เอา คือเอาเงินเถอะซื้อเด้อพี่น้องว่าบ่ซื้อเด้อ
บอกเพื่อนหาสามสองครับหาเจ็ดสอง
เออ เอออันเดียวกันนั่นในความฝันกับอันนี้ยังเป็นความจริงอีก
เออ ตัวเดียวกันเป๊ะ
ตัวเดียวกันเป๊ะเลย
ตัวเดียวกันเป๊ะแม่พี่น้องซื้อได้เด้ออย่าว่าบ่ซื้อเด้อตัวนี้
ตัวเดียวกันเป๊ะ
ลองเลยเด้อหาสามสองเนี่ย ซื้อติดไม้ติดมือไว้เด้อ
ห้าสองสองห้าเจ็ดสอง
เศร้าคุณเศร้าเนี่ยหามันมีโชคเนี่ย
เข้ากันคักแน่เว้ย
เออ
เนาะ
ตัวเองเงินอยู่ในข่อยงานเนี่ย เอา
สามตัวบาทละจักร้อยสี่ร้อย
เออสี่ร้อยกว่าเลยละ เอามันมีเรื่องแปลกกันใช่ไหมติ
เอากันตอนห้า
เออ
บาท
เอาเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้
ค่ะ
เอารอบเบิ่งเนี่ยตัดเลนหาสาม
กันเนาะ
สามสอง อืมสองสาม
นู่นน่ะ
เอารอบเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ถือว่า แปลกเรื่องแปลกเกิดขึ้นอยู่
ตัวเดียวกันเป๊ะ
ผู้ดึงฝันกับเรื่องจริงมาบอกตรงกันเป๊ะเลย
อันเดียวกันเนาะ
เพราะงั้นเพื่อนเราบอกคนนั้นเป็นตัวนี้แต่บุต้องหาอะไรเบิ่ง
ยายเมาแล้วแล้วอ่านว่าหันแล้วแบบผี
เออว่าเรากับมีช่วงเราช่วงปกติเรากับปกติ เออช่วงว่าปกติกับว่าปกติ
เลขสามตัว
มื้อนี้ปกติอยู่เด้อล่ะ
อืม
เนาะ
อ่านออกเพิ่นเขียนมาจังไดล่ะ
ถ้าเราแล้ว
อ่านออกหั่นน่ะเออ
สามตัวแบบสี่ร้อย แม่นบ่
เออ
เลขสามตัวบาทละสี่ร้อย
สามตัวบาทละ แม่นแม่นอยู่เด้อล่ะ
ก่อนเพิ่นรู้เบิดเด้
แม่น
เอาขอบคุณน้ำเมาหลายเด้อนะครับเอาเรียกแม่ปันก็เรียกแม่เมา
ครับ
เป็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในคลิปเด้อนะครับ
อันเดียวกันเลย
มาเปิดพ่อแม่ปันบอกว่าน้าเมามาบอกคนในฝันหาสามสอง น้าเมามาบอกเออดีหาสามสองโอ้ยเรื่องแปลกประหลาดปานนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตามนี้พี่น้องคนบอกหาสามสองหาเจ็ดสองนะครับตัดให้หาสามหาสองเจ็ดสองสองสองหาเจ็ดสามสองเด้อนะครับเอาจบๆมันมาน้ำพอเมาเด้อนะครับเพิ่นวางวันนี้จะออกสามสองกับสองสองเนาะเพิ่นบอกได้เทียเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมาน้ำพอเมาเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
เอามาแบ่งปันเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ